ค่ะกลับมาพบกับรายการถอดสลักข่าวในช่วงที่2นะคะ ความคืบหน้าของการสืบสวนคดี ที่มีการใช้กำลังอาวุธนะคะเข้า สังหารประชาชนในเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเมื่อปี 2553 ขณะนี้ก็มีความคืบหน้านะคะโดยศาลได้มีการนัดไต่สวน เป็นช่วงแรกนะคะเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการนัดไต่สวนครั้งต่อไปนะคะในหลายๆคดีด้วยกันนะคะอย่างเช่นกรณีของ 6 ศพที่วัดปทุมนะคะก็มีศาลอาญากรุงเทพใต้นัดไต่สวนพร้อมกันทั้งหมด 104 ปากพยานนะคะโดยจะนัดวันที่ 18 มิถุนายนนะคะนอกจากนั้น เหตุการณ์ที่บริเวณบ่อนไก่นะคะก็จะมีการศาลอาญานัดไต่สวนวันที่ 11 มิถุนายนนะคะสำหรับ นายการคดีของนายชาติชายนะคะชาเหลานะคะซึ่งมีการเสียชีวิตบริเวณหน้าอาคารอื้อจือเหลียงถนนพระราม 4นะคะก็ศาลนัดไต่สวนวันที่ 25 มิถุนายน ส่วนคดีชันสูตรพลิกศพนายทศชัยเมฆงามฟ้านายวสันต์ผู้ทองศาลอาญาใต้ ศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะนัดไต่สวนคำร้องวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะที่ก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าความคืบหน้าของคดีนะคะที่เราพูดถึงในกรณีของ 91 ศพนะคะก็มีความคืบหน้าไปนะคะจะมีการช่วงนี้ก็จะเป็นการช่วงของการที่ศาลนัดไต่สวนพยานปากต่างๆนะคะถ้าเรามาดูทางด้านของ DSI นะคะ DSI ก็ได้ออกมานะคะ แถลงนะคะเกี่ยวกับการกำหนดแนวทางการสอบสวนคดีใหม่นะคะจากเดิมที่มุ่งสอบสวนคดีการเสียชีวิตเป็นรายบุคคล นะคะซึ่งทำให้คดีนั้นไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะคะทาง DSI บอกว่าจะได้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนนั้นรวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพใหญ่ของเหตุการณ์นะแล้วก็ให้ทั้งฝ่ายตำรวจทหารและผู้ชุมนุมการเคลื่อนไหวนั้นนะคะจะได้เห็นว่ามีภาพของเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้างนะคะโดยที่เบื้องต้นนั้นจะเน้นที่2เหตุการณ์สำคัญนะคะจากนั้นก็จะนำมาลำดับเหตุการณ์เพื่อพิจารณาหาหลักฐานในจุดที่ยังไม่สมบูรณ์ด้วยนะคะแล้วจะมีการนำ หลักฐานและคำสั่งของทางสอช.มาเปรียบเทียบกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก็เชื่อว่าการรวบรวมพยานหลักฐานจะทำให้เห็นภาพเหตุการณ์อย่างละเอียดและทำให้การทำงานมีความคืบหน้านะคะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะซึ่ง การค้นหาความจริงนะคะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2553 ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะนำไปสู่การปรองดองนะคะเพราะว่าการที่จะ นำมาสู่ความสมานฉันท์ได้นะคะข้อเท็จจริงและความจริงทั้งหมดนั้นก็จะต้องถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนนะคะ คณะกรรมการหนึ่งซึ่งได้ทำงานในเรื่องของการค้นหาความจริงนะคะที่เรียกว่าคอป.นะคะปัจจุบันนี้ก็มีอีกคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะคะที่ติดตาม และประสานงานร่วมกับคอปนั่นก็คือปคอปนะคะซึ่งไปทำงานในด้านของการเยียวยาขณะนี้มีคณะทำงานหลายชุดนะคะซึ่งทุกๆชุดนั้นก็กำลังมุ่งหน้าสู่การค้นหาข้อเท็จจริงและความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์สังหารหมู่นะคะในปี 2553 ขณะเดียวกันคดีนะคะที่เรากำลังติดตามอย่าง ใกล้ชิดนั้นนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคดี 112 มาตรา 112 นะคะก็มีความคืบหน้าไปนะคะแต่ว่าการสิทธิการประกันตัวนั้นนะคะก็ยังคงเช่นเคยนะคะว่า ผู้ที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้ยังไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวนะคะอย่างเช่นในกรณีของคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุลนะคะซึ่ง ศาลได้พิพากษาศาลชั้นต้นได้พิพากษาจำคุก 15 ปีนะคะอยู่ระหว่างการอุทธรณ์ก็ได้ยื่นขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยวงเงิน 1,440,000 บาทนะคะแต่ศาลก็ยังคง ยืนตามคำสั่งเดิมนะคะไม่ให้ประกันตัวนะคะ ส่วนอีกนะคะ กลุ่มหนึ่งของผู้ที่ได้ถูก จำคุกนะคะโดยไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวเช่นเดียวกัน 8 ท่านนะคะได้ร่วมกัน ร่างจดหมายนะคะแล้วก็ยื่นจดหมายต่อ จดหมายร้องทุกข์นะคะต่อนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะเพื่อขอความเป็นธรรมโดยอ้างตามมาตรา 260 และ 261 นะคะที่สามารถ ให้สิทธินะคะกับ ผู้ที่ต้องการที่จะขอพระราชทานอภัยโทษนะคะก็ได้ ใช้สิทธิ์ตามมาตรา 260 และ 261 นะคะที่จะขอ พระราชทานอภัยโทษผ่านทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะขณะเดียวกันที่เกี่ยวข้องกับ ประเด็นของมาตรา 112 นะคะที่หลายท่านอาจจะได้ทราบข่าวบ้างแล้วนั่นก็คือการเสวนาและก็การจัดงานรางวัลวัฒนธรรมนะคะที่ในนามของงานแขวนเสรีภาพนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มศิลปินนักเขียนนะคะกลุ่มนักเขียนที่ชื่อว่านักเขียนแสงสำนึกนะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะแต่ว่าได้ถูกปฏิเสธที่จะให้ใช้สถานที่คือหอศิลป์กรุงเทพในการจัดกิจกรรมนะคะซึ่งในที่สุดแล้วก็ได้มีความพยายามที่จะย้ายไปจัดที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะคะก็เลยในที่สุดก็ได้ย้ายไปที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะคะแล้วก็ได้จัดงานผ่านพ้นไปอย่างสำเร็จด้วยดีนะคะ เรื่องราวของปัญหาของการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและแสดงความคิดเห็นนะคะก็ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมต้องจับตามองนะคะเพราะว่าการที่จะก้าวไปสู่การเป็นสังคมประชาธิปไตยก็คงจะต้องการให้มีการแสดงความคิดเห็นได้อย่างโดยเสรีนะคะประเด็นนี้ก็คงจะ เป็นประเด็นสำคัญหากประเทศเรานะคะจะต้องเดินหน้าไปสู่การปรองดองเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการถอดสลักข่าวในช่วงที่ 3 กันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com